ทุกคนเคยสงสัยไหมว่า เมื่อเวลาผ่านไปทำไมเงินจำนวนเท่าเดิมกลับซื้อของได้น้อยลง ปรากฏการณ์เช่นนี้เรียกว่า ภาวะเงินเฟ้อ มีผลทำให้ราคาสินค้าต่างๆ ปรับตัวสูงขึ้น และเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้อำนาจการซื้อลดลง อย่าปล่อยให้เงินออมของคุณมีมูลค่าลดลงเพราะเงินเฟ้อ จะดีกว่าไหม ถ้าวันนี้เงินออมสามารถนำไปลงทุน แล้วได้ผลตอบแทนแซงเงินเฟ้อ การวางแผนออมเงินที่ดีและรอบคอบนั้น ควรทำทั้งเชิงรับและเชิงรุก กรมธรรม์ประกันชีวิตควบการลงทุน คือนวัตกรรมประกันชีวิตที่ตอบโจทย์ เรื่องการวางแผนการออมเงินที่มอบความคุ้มครองชีวิต และเพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นจากการลงทุน ผ่านกองทุนรวมที่ไทยประกันชีวิตคัดสรรเป็นอย่างดี บริหารโดยบริษัทจัดการกองทุนที่มีประสบการณ์ และความชำนาญด้านการลงทุน กรมธรรม์ประกันชีวิตควบการลงทุนของไทยประกันชีวิตมี สอง แบบคือ Universal Life และ Unit Link ทั้งสองแบบมีจุดเด่นที่ต่างกัน เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่มเป้าหมาย ถ้าไม่ต้องการความเสี่ยงมากเลือก Universal Life เพราะไทยประกันชีวิตบริหารพอร์ตการลงทุนให้ และมีการรับรองผลตอบแทนขั้นต่ำ หมดกังวลเรื่องความเสี่ยง แต่ถ้าต้องการเพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนสูง และรับความเสี่ยงได้ ตั้งแต่ระดับต่ำสุดไปจนถึงระดับสูงสุด เลือก Unit Link ลูกค้าสามารถเลือกการลงทุนและบริหารจัดการความเสี่ยงได้ด้วยตัวเอง กรมธรรม์ประกันชีวิตควบการลงทุนทั้งสองแบบ ตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมาย ท้าทายทุกแผนอนาคต ช่วยบริหารและวางแผนเงินออมอย่างเป็นระบบ เพื่อตอบสนองความต้องการทุกรูปแบบของชีวิต เช่น วางแผนอนาคตครอบครัว วางแผนเพื่อการศึกษาบุตร วางแผนรายได้สำหรับวัยเกษียณ จุดเด่นของกรมธรรม์ควบการลงทุน โฟร์ อิน วัน หนึ่ง ความคุ้มครอง ระหว่างลงทุน ผู้ถือกรมธรรม์จะได้รับความคุ้มครอง กรณีเจ็บป่วยหรือเสียชีวิต ตามเงื่อนไขที่กำหนดในกรมธรรม์ประกันชีวิต ไม่ว่าผลตอบแทนจากการลงทุนจะเป็นอย่างไร ถ้าผู้ลงทุนเจ็บป่วยก็ได้รับความคุ้มครองตามเงื่อนไขของสัญญาเพิ่มเติมที่ซื้อไว้ หรือถ้าผู้ลงทุนเสียชีวิต ผู้รับประโยชน์จะได้รับจำนวนเงินเอาประกันภัย และยังได้มูลค่ารับซื้อคืนหน่วยลงทุนอีกด้วย สอง การลงทุน มีความยืดหยุ่นและมีสภาพคล่องสูง ผู้ถือกรมธรรม์สามารถปรับเพิ่มหรือลดจำนวนเงินเอาประกันภัย และปรับเปลี่ยนสัดส่วนเงินลงทุนของตัวเองได้ตลอดสัญญา สามารถถอนเงินลงทุนออกมาใช้ในยามฉุกเฉินได้ และยังเพิ่มโอกาสได้รับผลตอบแทนสูง จากหลายกองทุนที่บริษัทคัดสรรมาเป็นอย่างดี และหากเกิดเหตุไม่คาดฝันกับฐานะทางการเงิน สามารถหยุดพักชำระเบี้ยได้ แต่ยังได้รับความคุ้มครองตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ประกันชีวิต สาม สร้างวินัยการออม สามารถบริหารเงินออม และเบี้ยประกันให้สอดคล้องกับความต้องการที่เปลี่ยนไปตามความจำเป็นในแต่ละช่วงวัยได้ สี่ สิทธิประโยชน์ด้านภาษี เบี้ยประกันภัยส่วนความคุ้มครอง และค่าธรรมเนียมกรมธรรม์ ผู้ถือกรมธรรม์สามารถนำเงินจำนวนนี้ไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ตามเกณฑ์ที่สรรพากรกำหนด มีกรมธรรม์ประกันชีวิตควบการลงทุนไว้ไม่ตกเทรนด์ มาเริ่มวางแผนการเงินวันนี้ เพื่อชีวิตที่มั่งคั่งและมั่นคง ด้วยการลงทุนที่หลากหลาย ได้ผลตอบแทนเพิ่ม เสริมความคุ้มครอง ชีวิตดีมีความมั่งคั่ง คุณเลือกออกแบบได้เอง เลือกประกันชีวิตควบการลงทุน เลือกไทยประกันชีวิต